ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มันดับป่า อาชาทะเลเยอะอาชา มอมยาที ปลาไหลที่มอยาเลย มันดับปลาช่อนแต่ได้ปลาไหลแทน ปลากล้วยของเขานะครับ ปลากล้วยปลากล้วย ตีเหยื่อปลอมก็ได้อยู่นะครับนี่ครับที่ โอเคนะครับ แต่ไรโน้มัน ตกไม่ได้ โอ้ โทรศัพท์ 这是วันนี้มาเก็บเบ็ดนะครับมันดับเมื่อคืน แล้วฉีโร่เลย
두 명 탄다 저한테 말 먼저
ตัวเธอน่ะเคยจ้าล่ะ
에 장아 대서 빨리 다.
เนี่ย
대 뭐 장아 왜?
不不叫我们能摆个。
아빠가 롱하세요,
ยังไงแม่
에 막 예전에 민들의 로치 다 있잖아 뭐
มาดูกันมาดูกันว่าได้ปลาไหม
<laughs>
จอจะโจเธอนะช่วยจมือ
มานะมามานะมามานะมาเปิดมืออะไรนะ
ไม่ใช่
哎我把了
ได้ปลาไหลนะครับได้ปลาไหล ได้ปลาไหลแทนไม่ใช่ปลาช่อง เวลาอีเมียมี ฮะ บ่บิดา ไอ้เมียละทำไรบ่ 哦 ไอ้เมียละ
拉家西，这后面拉家西的，
我เมียละ
这这个伊拉送人送了钱去，
เออพอปลาเลย
嗯
นี่ถูลกก็ก็ในช่องเจลาเนี่ยเลย
嗯嗯，
ไอ้เมียละเลย
ประมาณ 送了钱是送了，
ช่วงละ
嗯，
ช่วงละหลังอ่ะมี
送了钱去了。
หลังอ่ะโถก็ ก็ช่วงละเลย。